สวัสดีครับ ตอนนี้ผมพิทักษ์ AI หรือโค้ชต้นนะครับ อยู่ที่หมู่บ้านสันติชลนะพี่นะ
ครับ
ผมได้นั่งคุยกับ พี่
ฉัตรมงคลครับ
ฉัตรมงคลนะครับก็ดูแล
ครับ
ตรง
ศูนย์วัฒนธรรม
ศูนย์วัฒนธรรมตรงนี้อยู่นะครับพี่เล่าประวัตินิดนึงครับว่า
ครับ
ตรงเนี้ยสถานที่อย่างเนี้ยนะครับ เป็นชาวจีนถูกไหมครับที่อพยพมานะครับ
ครับ
มีประวัติยังไงบ้างครับ
ครับหมู่บ้านสันติชลนี่คือแต่เดิมนี่คือเป็นหมู่บ้านที่ว่า ชาวจีนยูนาน ที่เข้ามาอยู่เมืองไทยเนี่ย หลังจากที่ช่วยปราบปรามคอมมิวนิสต์ รัฐบาลเขาก็กันพื้นที่บางส่วนให้ชาวบ้านเข้ามาตั้งรกรากกันนะครับประมาณปี2517นะครับ แล้วก็ชาวบ้านชุดแรกที่เข้ามานี่ก็ยังมีที่ทำกินบางคนก็มีสัญชาติไทยแล้วเพราะว่าบางส่วนนี้เป็นทหารผ่านศึกนะครับ
อืม
และส่วนบางส่วนเนี่ยที่ตามมาทีหลังเนี่ยคือ ไม่มีสัญชาติไทยเพราะว่ามาจากพม่าคือเหมือนกับว่าไปรับญาติมา
อ๋อ ครับซึ่งทหารที่มานี่ก็คือเป็นทหารของเจียงไคเชก
พอชุด ครับ ทหารใช่ครับทหารของ
ที่ทางจีนนะครับ แล้วก็ ถอยร่นมาตอนนั้นใช่ไหมครับที่สงครามก็มาอยู่ที่เนี่ยนะครับ
ใช่ครับ ครับ ถอยร่นมาประมาณ1949ครับเป็นทหาร ที่ขึ้นตรงกับหน่วยกองทัพที่8ของมณฑลยูนนานนะครับผม จะมีหลายกองพลนะครับแต่ว่าที่ถอยร่นเข้ามาอยู่ในพม่านี่อยู่ในพม่าประมาณ20กว่าปีนะครับ แล้วก็เข้ามาเมืองไทยเนี่ยสมัยประมาณปี25 251718ที่ว่ามันมีปัญหาคอมมิวนิสต์ที่เชียงราย ที่เขาหลอกผู้ว่าเข้าไปยิงนะฮะ
อ๋อครับ อ่าครับ
รัฐบาลไทยก็เลยไปเจรจากับรัฐบาลไต้หวันนะครับว่า
ครับ
ขอ นำเอากองทัพจีนคณะชาติเขาเรียกว่าจีนคณะชาตินะก๊กมินตั๋ง
อืมจีนคณะชาติก๊กมินตั๋งครับ
ที่ตกค้างตามตะเข็บชายแดนไทยกับพม่าเนี่ย
อ่าครับ
เข้ามาช่วยราชการไทยปราบคอมมิวนิสต์นะครับผม
อ๋อ
หลัง
โอเค
จะเริ่มปราบที่จังหวัดเชียงรายกับเชียงใหม่นะครับที่ดังๆหน่อยก็จะเป็นดอยผาตั้ง
ครับ ดอยผาตั้งอ่าครับ
ดอยผาหม่นครับผม หลังจากปราบเสร็จปุ๊บเนี่ย
อ่า
สังเกตนะฮะตามเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยบนเขาเนี่ยจะมีชุมชนคนจีนเยอะ
อ่าใช่ใช่
พวกนั้นนี่ส่วนมากจะเป็นหมู่บ้านของคอมมิวนิสต์เก่า
อ๋อครับ
ที่
ก็แปลสภาพเป็น
เป็นหมู่บ้านของคนจีนแทน
เป็นชุมชนคนจีนแทนนะครับ
คือรัฐบาล ได้ใช้ช่วยราชการปราบเสร็จก็
ครับ
ให้ตั้งรกรากนะครับผมให้
อ่าก็ทำมาหากินในพื้นที่ที่เขาอยู่ตรงนั้นตรงส่วนนั้นนะครับ
ใช่ใช่ครับใช่ ครับ และส่วนของหมู่บ้านสันติชลนี่สมัยก่อนนี่จะมีปัญหายาเสพติดเยอะเพราะว่าคนที่มารุ่นสองรุ่นสามเนี่ย
ครับ อ๋อ ซึ่งตอนนั้นก็ปลู
เขาไม่มีสัญชาติ
กฝิ่นปลูกอะไรกันตอนนั้นที่เป็น
ตอนใช่ครับคือมันจะคล้ายๆว่าคนที่มาก่อนมีสัญชาติมีที่ทำกินคนมาทีหลังไม่มีสัญชาติออกไปทำงานข้างนอกก็ไม่ได้
ยาเสพติด อ๋อครับ อ่าครับ
นะครับมันก็เลยต้องบีบคั้นให้กลับไป เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับผม
ครับครับ
หลังจากปี42รัฐบาลทักษิณเขาเข้ามาปราบปรามยาเสพติดนะฮะ
ใช่อ่าฮะ
ก็ใช้กำลังทหารกดดันพวกคนที่ค้ายาเสพติดเขากลับพม่าหมดละ
โอเค
ครับแล้วก็พาผู้นำชุมชนเนี่ยไปดูตามหมู่บ้านท่องเที่ยว
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ทางหน่วยงานทหารเนี่ยเขามาช่วยพัฒนา
ครับ
เริ่มสร้าง เขาเรียกว่าเริ่มสร้าง เป็นร้านค้าเล็กๆขายความเป็นชุมชนยูนนาน
อ่าครับ อ่า อ่า
แล้วก็ส่วนชาวบ้านที่เขายังไม่มีบัตรประชาชนแต่เขามาอยู่นานละ
ยอดเยี่ยมเลย ครับ ครับ
ทางทหารเขาก็ทำสำมะโนครัวใหม่
อืม ครับ
คนที่อยู่นานทยอยได้ก็ทยอยโอนสัญชาติให้
อ๋อโอเค
ส่วนคนที่มายังอยู่ไม่ถึง
ครับ
รัฐบาลเขาก็ทางทหารเขาก็ทำคล้ายๆบัตร คนพื้นที่สูง
อ๋อโอเคครับครับผม
คล้ายๆบัตรชาวเขา
เป็นบัตรชาวเขา
ก็คือจะไปทำงานข้างนอกก็ต้องไปแจ้งอำเภอ
อ่า อ๋อโอเค
แล้วก็ไปทำงานได้
ครับครับ
แล้วก็เนี่ยครับพอเริ่มดังปุ๊บมันก็ตั้งแต่ปี42 43เนี่ย
อ่า
พอเริ่มมีนักท่องเที่ยวมาเราก็ค่อยๆพัฒนาต่อยอดเพียงแต่ว่าเรายังอนุรักษ์ว่า
อ๋อยอดเยี่ยมเลยครับ อ่า
บ้านสมัยก่อนเราอยู่เป็นบ้านดินเนี่ยฮะหลังสีส้มๆข้างหลังเนี่ยฮะ
ครับ อ่าเดี๋ยวเราเห็นเป็นบ้านดินนะครับ
เป็นบ้านดินมุง ครับมุงหญ้าคา
อ่า อ่าครับ
เราขายความเป็นจีนยูนนานของเรา
อ่าเป็น
เรามีร้านอาหารชุมชนนะฮะครับ
ต้นตำรับเลยนะพี่นะเป็น
เรามีชุดจีนชุดอะไรให้ถ่ายรูปได้
อ่าครับพี่น้องถ้ามาเที่ยวนะครับปายนะครับก็เข้ามาได้เนาะที่หมู่บ้าน
ก็คือ ได้ครับได้ครับเชิญที่หมู่บ้านสันติชนเลยฮะใกล้ๆอำเภอฮะ
สันติชนนะครับ อ่า ใช่ใช่
ครับ
ที่นี่เขา ยอดเยี่ยมเลยนะครับแล้วก็มีขี่ม้านะครับมี
มีกิจกรรมเยอะครับมีกิจกรรม
กิจกรรมแล้วก็มีอาหารอร่อยๆนะพี่นะ
ยิงปืนยิงธนู ครับมีชิงช้านะฮะชิงช้ายูนนาน
อ่าชิงช้าเห็นไหมชิงช้ายูนาน
เป็นไฮไลท์ของบ้านสันติชนฮะ
นะครับ มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับมาเที่ยวกันเยัอะๆก็มา
คร บ
ช่วย
อุดหนุนชาวบ้านหน่อยครับผมครับ
พี่ๆอุดหนุนชาวบ้านกันที่นี่นะครับ
ครับ
ก็ทำให้ กระจายรายได้เนาะ
ครับกระจายรายได้แล้วก็เรื่อง
ทำให้ ทำให้ชาวเขาเขาได้อยู่ดีกินดีขึ้นมา
สิ่งผิดกฎหมายมันก็ไม่มีแล้วฮะเพราะว่าทุกคนเราหากินสุจริตได้เราก็ไม่อยากไปเสี่ยงกับเรื่องผิดกฎหมาย
ใช่ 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 ตอนนี้ ใช่ทุกคนถ้า มีความเป็นอยู่ที่ดีนะครับก็จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องที่
ใช่ครับใช่
ไม่ดีนะมันจะนำพาไปสู่
สิ่ง
ทางไม่ดีนะครับ
ใช่ครับผม
ก็ตอนนี้รู้สึกสภาพเนี่ยโอ้โหน่ามาเที่ยวมากเลยนะครับถ้าอากาศดีๆนะครับหน้าหนาวนะมาเที่ยวสุดยอดเลยนะครับครับผม
ครับ ครับด้านหลังศูนย์ยังมี สวนเก๊กฮวยอะฮะประมาณเดือนหน้าพฤศจิกาน่าจะออกดอกแล้วฮะ
มีสวนเก๊กฮวย อ่านั่นแหละครับโอเคทีนี้เนี่ยัก็
คร บ
วันนี้นะครับ ผมต้องขออนุญาตกลับลาพี่น้องไปก่อนนะครับ แล้วก็
ครับ
ต้องขอขอบคุณพี่
ฉัตรมงคลครับ
หยัดมงคลมากนะครับที่ได้ช่วยแนะนำภาพรวมของที่นี่นะครับ
ครับ
ให้เราได้ทราบรายละเอียด มากยิ่งขึ้นนะครับก็เชิญชวนมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ